คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำพูดคำหยาบ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมโดยเด็ดขาด การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
สวัสดีนะครับนะ เอฟ ซี ของพี่คิงทุกท่านนะก็กลับมาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะจ๊ะกับช่อง คิง โพธิ์ดำ V สาม นะครับนะหาก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ด้วยนะกับช่อง V สาม ของพี่คิงนะเออช่องหนึ่งบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะยังไงฝากช่องนี้ไว้เป็นช่องหลักตอนนี้นะเออก็มาติดตามรับชมช่องนี้แทนนะครับนะมา เราอัปเดตในกลุ่มกันสักนิดนึงตอนนี้สี่โมงยี่สิบเอ็ดนาทีก็ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาของ Lucky Time แต่อย่างใดแต่พี่คิงจะให้ดูอ่ะงงไหมเออกูก็งงเหมือนกันนะประมาณนี้นะในกลุ่มนี่พี่คิงติดธุระทั้งวันเลยวันนี้อ่าไหนวะเดี๋ยวเราเลื่อนมาอ่าดู คึกคักอยู่นาวันนี้นะต้นเดือน โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกมกระรอบมีคนเล่นแตกครับโอ้โหบุญก็ทำด้วยอะไร เอออ่ะให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมนี่เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างแล้วกันแบบนี้อ่า แบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่าประมาณนี้นะแจ้งเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงกว่าปกติแต่มันร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็ดูสถานการณ์แล้วก็ดูเพื่อนๆในกลุ่มเอานะครับนะโอเควันนี้อัปเดตกลุ่มเรา ห้าพันแปดสิบแปด คนแล้วอู้หูเนืองแน่นนะประมาณนี้แล้วกันนะตอนนี้เรากลุ่มไปถึงกลุ่มสามแล้วนะครับนะ อ่ะ ส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มก็คอมเมนต์แรกเช่นเคยมา วันนี้พี่คิงกะจะมา test อาแปะ caishen wins สักหน่อยมา ว่าหลังอัปเดตมาเป็นอย่างไรพอดีรับปากเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มไว้ว่าจะมารีวิวเดี๋ยวไอตัวตุ๊กตาตุนพี่คิงมันบังจังเดี๋ยวขอเลื่อนนิดนึง อ่ะ นะก็รับปากเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มไว้ว่าจะมารีวิวแปะหลังอัปเดตให้ว่าช่วงนี้แปะมาในรูปแบบไหนเนาะ อ่ะแต่เราลองไปแล้วแหละรอบหนึ่งเมื่อเมื่อวานตอนเช้าพี่คิงลองไปแล้วรอบหนึ่งรู้สึกว่าแม่งตกดำระยำตำบอลเหมือนเดิมนะก็ยังไม่ได้ดีขึ้นสักเท่าไหร่หรอกนะมาเรา test กันให้วันนี้น่าจะนิ่งแล้วแหละอัปเดตมาโอเคเริ่มกันเลยกับแปะ caishen wins มาเราพาทุนมา หนึ่งพัน วันนี้อ่ารีวิวแบบจัดเต็มนะเดี๋ยวมาดูกันว่าอาแปะวันนี้เป็นอย่างไรเนาะ เริ่มมาเลยมาดูกันแต่เมื่อวานเท่าที่พี่คิงลองนะครับนะก็ ยังรู้สึกว่ายังตกดำแบบน่ากลัวอยู่เช่นเคยนะ ลองดูกันวันนี้จะดีขึ้นหรือเปล่า เออวันนี้พี่คิงง่วงจังเลยนะอาจจะอื่นๆขออภัยอะโตยแปะก็ง่วงเหมือนพี่คิงเห็นไหมเปิดมาปุ๊บนอนใส่เลย เสียดายแม่งไม่เป็นหน้าซื้อนะ วันนี้รอบเที่ยงรู้สึกว่าคึกคักเป็นพิเศษแต่วันนี้พี่คิงติดธุระไม่ได้ลองเลยเห็นแตกกันปุ๊บพับไปหมดเป็นยังไงบ้างนะ inbox มาบอกได้ในไอ้นี่นะในในไลน์ส่วนตัวพี่คิงนะ เออ ช่วงนี้เกมอะไรมาก็แนะนำกันได้อุยโตย scatter ห้าตัว มากดดูสักรอบดูความลื่นสักนิดนึง โอ้โห ไม่ค่อยลื่นว่ะ เออถ้าดูด้วยจากตาตอนนี้นะ ดู เออได้อยู่มาไม้แรกผ่านอยู่ เออแต่ถามว่าลื่นไหมมันมีจังหวะตอน ที่มันหมุนเห็นไหมพี่คิงรู้สึกว่าเข็มมันแกว่งแรงมาก ถ้าแบบนี้เหมือนที่พี่คิงบอกนะเสี่ยงเหลือเกิน พยายามหาช่วงที่แบบ ช่วงหมุนที่แบบคงที่อ่ะนะ อ่ะเปิดมาร้อยสามสิบหก โบะอ่า หมายแรกสวยงามพระรามแปด ประทัดไม่มา อึนยังเลยเนี่ย อะโจย อะโจย โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่มาเยอะนะเท่าที่ดูนะแต่ไม่จ่ายเลยว่ะมันจ่ายแต่ตัวจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋ม โต โอ้โถเปิดมาไม่ค่อยสวยแล้ว เอ้ย ร้อยเก้าสิบแปดบาทเคไม้แรกมาขาดทุนเป็นร้อยแล้ว โอ้โถ เมื่อวานเมื่อวานมาจองเวพี่คิงก็โอ้โหอุตส่าห์ยกให้เป็นลูกรัก คนใหม่ เล่นกูแล้วเมื่อวานมาจองเวสี่ร้อย เออ อัปเดตมาค่อนข้างจะเกมรู้สึกว่าค่อนข้างจะแข็งพอสมควรเลยเกือบทุกเกมนะครับนะ เออไปแตกเกมแปลกๆนะเท่าที่ดูในกลุ่มเมื่อกี้ไปแตก เกมกระลอกแตกคิดดูไอ้กระลอกไอ้ตัวตุ่นน่ะเออตุ๊กตุ่นน่ะโอ้โหแตกเฉย พี่คิงเล่นไม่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 เห็นเขาโครงว่าแม่งจะแตก แตกยากเกมนั้นเป็นเกมที่แตกแตกยากจากการวิเคราะห์สั้นๆของพี่คิงนะ โอ้นี่คำนวณก็ไม่ค่อยดีเลยว่ะ โอ้คำนวณไปไหนหมดแล้วเพื่อนเออ มาหน่อย อือหือ ยังไม่มีคอมโบเลยนะเนี่ยเท่าที่เล่นมา ดู อ่ะไม่หาแล้วเหนื่อย เออ ไม้แรกไม่ค่อยโอเคมาดูกันไม้สอง โอเค รอบแรกผ่าน ไป ดูกันผ่านไหมรอบนี้เนี่ยที่พี่คิงบอกมันสวิงสวิงสวิง กูว่าแล้วไง โอ้โห ไปแม่ง เล่นกับคนมึนๆนั่นน่ะ โอ้ มาคูณสิบพอ เนี่ยที่พี่คิงบอกเห็นไหมยังตกดำสูงมากๆนะเท่าที่ดู กับแปะนะ เห็นไหมเรายังซื้อตกดำไม้เว้นไม้เหมือนเมื่อวานเลยแต่เมื่อวานยังดีที่เอ่อใช้คำว่ายังไงดี คำนวณมาดีกว่าวันนี้นะ อะโถยเออเออมาแล้ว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  ชิงซัน อะโถ โอ้สี่ร้อยยี่สิบ ได้อยู่มาเสียดายชิงเมื่อกี้แม่งขาดช่องสามช่องเดียว เนี่ยหน่วง หน่วงเห็นไหม เออที่พี่คิงบอก ช่วงนี้เกมแปะไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่ อะโต ได้วายดอกนี้ประทัดแล้วแน่นอนยังไงเพื่อนโอ้ได้อยู่ โอ้เสียดาย คอมโบสั่นเฮ้ยได้เคเฮ้ยทำไมสั่นแล้วยังมีคำนวณ โอ้โถ จะมาทำเพื่อโอ้โหดูวายบนตีน เออประทัดช่องสองขอประทัดช่องสอง โอ้อัปเดตมาอ่านลายยากมากสั่นก็ยังคำนวณเมื่อกี้ เออ เออโอ้โหได้ว่ะไม้ไม้นี่ได้อยู่ โอ้โถเหลือไม้หนึ่ง โอ้ย โอเคอัปเดตมารอบนี้ ตัวคุณต่ำใจนะ ดู เออ มาวันนี้เราไม่ปั่นแล้ว วันนี้เราเหนื่อย วันนี้พี่คิงติดธุระทั้งวันเลยวันนี้ค่อนข้างจะอื่นๆเหมือนที่บอกดูตาดูเห็นไหมตาแดงเลยเห็นไหม เออ ตื่นเช้ามากนะครับนะวันนี้ เออไปธุระตั้งแต่เช้าเลยมาย้ำกันที่ตัวคูณสิบเหมือนเดิม ดูว่าไม้นี้จะจ่ายหรือเปล่าแต่ถ้าลักษณะเหมือนที่พี่คิงบอกมันจะจ่ายอยู่ประมาณ สามสี่ ไม้ประมาณนั้นแหละนะ กับ caishen wins น่าจะเป็นเหมือนกันทุกรอบนะส่วนมากจะจ่ายอยู่ประมาณ สามสี่ รอบแล้วก็จะหยุดจ่ายแล้วจะเริ่มดูดคืนนะก็ลองดูกันว่าอัปเดตมารอบนี้เป็นยังไงนี่เป็นการวิเคราะห์แบบ มินิมอลแล้วกัน <laughs> มินิมอลนี่คือมั่วนะมั่วแบบมั่วล้วนๆ เออนี่เป็นรอบที่สองของสัปดาห์นี้ที่ลองเล่นนะก็ เอาดูเอาประมาณนี้แล้วกันจากที่สังเกตนะ รอบนี้รอบนี้นะใช้คำว่ารอบนี้ตัวคูณสูงพี่คิงยังไม่ได้ลองแต่ตัวคูณคูณสิบจ่ายดีอยู่นะดูเท่าที่ดูเห็นไหม ยังไงลูก อือหือ เออทองแดงสิบ เจ เค ซัน โอ้โห โอ้โห โอ้เตยมาหน่อย ยังไงได้อยู่โอเคไม่ขาดทุนไม่น่าจะขาดทุนโอ้โหสั้น โอ้ยสี่ร้อยห้าสิบ ว้าว ไป อัปเดตมาเล่นยากโอ้โห เฮ้ยเข้าฟรีเฉย เริ่มเลยเข้าฟรีเราจะไม่กดตัวคูณใดทั้งสิ้นเหมือนที่พี่คิงบอกนะช่วงนี้ ลดความเสี่ยง ตกดำง่าย อะโต เฮ้ย เฮ้ย เจ ของฟรีจ่าย ดู โบ๊ะดอกเดียวหกร้อยแปดบาท หน่วงโอ้โหนี่หน่วงเออ โอ้โหหน่วงหน่วงหน่วง อืออาจจะเป็นเพราะรอบเย็นหรือเปล่าพี่คิงไม่แน่ใจนะที่เกมมันหน่วงนะ เออเหมือนที่บอกช่วงไหนคนเล่นเยอะเกมนั้นจะหน่วงสังเกตได้ ประมาณนี้ โอ้โหมึงจ่ายไม้เดียวเหรอเพื่อน เฮ้ย เอาจริง โอ้โห โอเค นอนรอบเดียวแล้วก็ไม่จ่ายเลยอีกเจ็ดหมุนโอ้แปะมึงใจดำเหลือเกิน โอ้โหนี่พี่คิงเล่นนานมากเพิ่งได้ห้าร้อย แต่เออวันที่พี่คิงบอกดีกว่าไม่ได้นะ เออ วันนี้อึนจริงๆเกมแม่งก็อ่านยาก ลองดูกันไปนะเดี๋ยวลองวิเคราะห์กันเรื่อยๆทั้งแม่ง ตกดำอีกแล้ว โอ้โหมา มึงเล่นกับกูใช่ไหม ได้เพื่อนได้เล่นกับกูใช่ไหม อ่า ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วเพื่อน โอเคเอาแค่คูณสิบเหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูกันว่าไม้นี้จ่ายไหมนะ เหมือนที่พี่คิงบอก มันแม่งมันจ่ายอยู่ประมาณนี้แหละสามไม้สี่ไม้ไม่เกินนี้หรอกนะ โอ้โห โอ้โหเฮ้ยวันนี้ลายแบบลายกวาดเต็มจอแม่งมาบ่อยมาก ดูแต่แม่งไม่ combo ไงปัญหาคือมันไม่ combo เนี่ย โอ้โหนี่ไงที่บอกเห็นไหม ลายแม่งมาในรูปแบบการจ่ายแบบเต็มแผงตลอดเลยนะทั้งสามไม้เลยที่เข้าเมื่อกี้เห็นไหมมันตอนแปะนอนก็เหมือนกันแปะนอนมันเต็มแผงอยู่แล้วแต่ไม้หนึ่งเมื่อกี้เห็นไหม มันก็กวาดเต็มแผงเหมือนกันยังไงชิงอืมเข้าสิบขอชิงได้ไหมเล่าได้คิวก็ยังดี โอ้ยโอ้ยได้ชิงแล้วแน่นอนตรงนี้ โบะ โอ เค สองพันเจ็ด โอ้สองพันเจ็ดเฉย โอ้ย เกือบตายแล้วรอดเฉยเพื่อน โบ๊ะโอ้ยยังได้ ยังไงสั้นโอ้โห สองหมุน ขอสักสี่พันได้ไหมเพื่อน เออสามพันแปด สั้นโอ้โหโอ้โหอย่าสั่นนานเพื่อน อย่าสั่นนานโอ้เป็นเจเฉยเฮ้ยยังได้อยู่ หน่วงหน่วงแบบดูดูดูความหน่วงนี่อาจจะเป็นเพราะเน็ตพี่คิงเปล่าวะ โอ้วาย อโตเจ หมดแล้ว โอ้ยดูไม้นี้ดิ สี่พันหกสิบ เอ้ โอ้โห บางทีแบบบทกูเล่นไม่มีอะไรจะเสียนี่ก็ได้เหมือนกันนะจริงๆมาวันนี้เราเล่นแบบ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวบ้ายอบ้ายอเดี๋ยวมันดูดคืน เออ ยังไงลูกเอ้ยยังได้อยู่โอ้ยวายสองตัว โบะโอ้โหแม่งเอ้ย เอ้ยยังได้อยู่เอช่องหนึ่ง อัตโท อัตโทคอมโบเริ่มมา อัตโท แตกนอกสองร้อยสิบหก ไป เบ็ดสี่สิบ เอาสักหนึ่งพอ สองพันกู โอ้ สองพันกู โอ้ยให้มันจบแบบสง่าไปได้เพื่อน จบแบบสง่า โทษโทษหยุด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 โอ้โห โอ้โหวันนี้แม่ง หนัก หนักจริงวันนี้ตกดำแบบหนักหนักหนักสุด ทุกครั้งที่พี่คิงเปลี่ยนเบ็ดแม่งตกดำทุกรอบเลยไม่รู้เป็นอะไรนะ เออ โอ้โหออโตมา โอ้ยสองพันแปด แม่งเลยเสียดายถ้าเมื่อกี้ไม่ตกดำ อืม เออ เออ เดี๋ยวคิดว่าไม้นี้น่าจะไม่ต่อแล้วนะ เริ่มตึงมือ หลายเด้งหลายเด้งโอเค ขออภัยขออภัย อะโท เคเออขอ A ช่องสองเพื่อน A ช่องสองมา อืมไม่ได้อีก โอ้ให้กูเลิกไปแบบมีความสุขไม่ได้ได้ไงขอสักสี่พันห้าเนี่ย เอาไง ต่อต่อก็ได้นะ นี่ว่างอยู่แล้วเนี่ยนะจะทำอะไร เอ้ย นี่เกมแม่งตึงมือมากดู อือ แต่จริงๆนี่ก็เลิกได้แล้วนะ นี่ก็ได้แล้วนะจริงๆ สี่พันอยู่นะ โอ้โถ มา กดมาละสองพันแล้วมือสั่นนี่เอง จึ๊ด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 โอ้เย่ ไป ยังไงเพื่อนยังไงเพื่อน อะโถ อะโถเออมาหน่อยเถอะ สิบสวยเป็นวายดอกนี้ยังไงเพื่อนชิงประทัดได้แน่นอนดอกนี้ชิงมาไหมอืมได้แต่ประทัด โอ้สั้น เท่าไหร่พันหกสิบ อืม ขอสักห้าพันได้ไหม สักห้าพันได้ไหม โอ้โห เออ โอ้โห คอมโบน้อยมากเท่าที่ลองนะเห็นไหมมันจ่ายแบบเต็มแผงตลอดก็จริงแต่แม่งไม่ค่อยมีคอมโบอ่ะเนี่ยดู อืม อ่ะโอ้โหแม่งคอมโบกระบอกกริบ สั้น โอ้ โอ้เย่ จบสองพันสาม พอ เหนื่อย เล่นไปเล่นมาแม่งก็อยู่สี่พันเนี่ยแหละพี่คิงคิดว่าแม่งไม่น่าจะจ่ายเพิ่มนะเนาะ พอดีกว่านะไม่ต่อแล้วนะประมาณนี้เดี๋ยววิเคราะห์ให้ตามนี้แล้วกัน แต่มันอื่นๆเนี่ยนะก็ขออภัยถ้าอาจจะพูดไม่รู้เรื่องนะก็จากที่วิเคราะห์ก็ประมาณนี้แล้วกันนะตัวคูณต่ำเหมือนที่เห็นไหมคูณสิบก็จ่ายคูณสิบสองแม่งจ่ายน้อยกว่าคูณสิบอีกเนาะเหมือนเดิมก็ลองหาตัวคูณพี่คิงคิดว่าน่าจะมาเหมือนในรูปแบบของสองอาทิตย์ที่แล้วก็คือตัวคูณไหนจ่ายตัวคูณนั้นก็จะจ่ายอยู่เรื่อยๆนะแต่แม็กซิมัมน่าจะประมาณสี่ไม้ตามที่เห็นเนาะเพราะเริ่มไม่จ่ายแล้วเมื่อกี้ไม้ สองพัน แม่งก็จ่ายกูมาสามร้อยเนาะ ก็ลองหาตัวคูณดูแล้วกันนะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้พี่คิงด้วยนะแล้วเช่นเคยนะไม่แนะนำไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงนะ โอเควันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวมาวิเคราะห์ให้ใหม่รอบหน้านะครับนะบ๊ายบายจุ๊บๆ